สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับ ผมมีโมเดลอีกหนึ่งงานมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบกล่องพิเศษไง HG Special คือมันจะมีกล่องน้ำตาลมาให้ <laughs> มันจะมีแพ็กเกจออกมานะฮะ แล้วก็เป็นงานที่ทำออกมาแบบว่าครบชุดนะครับ เป็นในสไตล์ครับแล้วเป็นซีรีส์ของณตอนนั้น เป็นงานที่มันอยู่ในกล่องสีน้ำตาลนี่แหละ แล้วก็จะมีกล่องแพ็กเกจดีๆนะ เป็นงาน HG กาชาปองตัวเล็กๆขนาดเนี้ย ตัวขนาดไซส์ขนาดเนี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมเอาตัวอะไรมาเปิดให้เพื่อนได้ดูกันนะฮะ ผมสั่งของจากที่นี่ครับ Toy Olympus ที่นี่เขามีของแจกเพียบเลยนะ แล้วก็ของราคาที่แบบว่าน่าค้นหา <laughs> ราคาน่าจับต้องนะครับ แล้วก็มีของแจกแบบเยอะมาก ใครที่เคยเข้าไปสัมผัสแล้ว ใครเคยซื้อแล้วจะรู้ว่าเขาขายไปแจกไปนะ ใครที่ตามหาของเก่าๆ งานหายากหรืออะไรเงี้ย ลองส่งเข้าไปถามได้นะครับผม สุดยอด มาดูกันที่หน้ากล่องก่อนดีกว่า กล่องน้ำตาลนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ด้านล่างด้านข้างด้านข้างไม่มีอะไรนี่ด้านหลัง นี่คือกล่องน้ำตาลที่เขาแพ็คมานะฮะ ก็จะเขียนไว้ว่า HG ตรงนี้เห็นว่า HG ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ตรงเนี้ยน่าจะเขียนว่า Piccolo นะจำได้ <laughs> เล่นเกมบ่อย เล่นเกมมาก่อนบ่อย มันจะเขียนว่า Piccolo เป็นงานของ Piccolo แหละ แกะก่อน โอ้ โอ้ เสียงกล่อง เสียงกล่อง ว้าว โอ้โห เฮ้ย ปิโกโลครบเลยนะครับ เป็น part ของจอมราชาปีศาจปิโกโลตอนโกคูตอนเด็กนะครับผมนี่เป็นไง เป็นภาคดราก้อนบอลจุดกำเนิดของราชาปีศาจปิโกโลนี่คือพ่อของปิโกโลครับ จอมราชาปีศาจปิโกโลมันจะมีทั้งลูกน้องนะฮะ แล้วก็มีปิโกโลตอนแก่ตอนที่นั่งอยู่บัลลังก์แล้วก็จะมีตอนที่ขอพรแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะ แล้วก็จะมีลูกน้องนะครับผมมีชื่ออะไรบ้างอะแทมมารีนมีชื่ออะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะเลย 3-4 ตัวนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจแล้วมีหม้อให้ด้วย <laughs> อันเนี้ยก็คือน่าจะครบชุดเนี่ยนะครับตามนี้เลย นี่คือด้านหลังฮะด้านหลังจะมีบอกหมดเลยนะ มีตัวไหนบ้างนะครับเนี่ยพอมาซื้อครบชุดอย่างเงี้ยสวยนะฮะอันนี้คือล็อตฮ่องกงนะครับนี่สติกเกอร์เงินนะครับแมวแดงสติกเกอร์เงิน เป็นล็อตฮ่องกงนะครับผม ว้าวแพ็กเกจเขาทำออกมาสวยดีนะกล่องก็น่าเก็บเลยนะอย่าให้งานจีนทำออกมานะเหมือนจอมานบูนะราคาหวบเลยนะ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปกำลังดีสำหรับคนที่ชอบงานตัวขนาดพอดีพอดีนะน่าเก็บมากๆนะฮะดูฮะดูเขาเป็นแพ็กเกจมาอย่างนี้เลยนะใส่ชั้นโชว์ตู้โชว์นะสวยมากมีทั้งหมด6ตัวแล้วก็หม้อ1ใบคืออะไรโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มาแล้วชอบจังเลยเนี่ยพลาสติกเนี่ย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยตัวแรกเฮ้ยตัวขนาดใหญ่เลยนะไม่เล็กนะครับแยกระหว่างบัลลังก์กับตัวมาให้ด้วยนะฮะน่าสะสมมาดูดิ นะครับดูบัลลังก์นะครับบัลลังก์สวยมากอ่ะก็ตัวปิกโกโลก็จะเป็นท่านั่งนะครับนี่นั่งยองๆอย่างนี้ ดีใจจังนะดูกันเยอะๆหน่อยนะอ้าวอ๋อมีหงอนอ๋อตรงนี้คือมีหงอนมาใส่นะแต่ผมยังไม่ค่อยใส่นะเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวนะฮะผมเอาให้ดูก่อนนะครับนี่บัลลังก์นะครับนั่งอย่างนี้เลยสวยมากดูดินั่งบัลลังก์โคตรสวยอะดูโคตรงามอะ เขาจะแยกส่วนมานะให้เราสามารถดึงออกมาได้นะฮะก็จะเป็นแบบท่านั่งบัลลังก์ดราก้อนบอลตอนเด็กนะครับจอมราชาปีศาจพิกโกโลนะฮะนี่ครับต้องมีนะผมบอกเลยว่าต้องมีราคาก็น่าจะ อยากรู้ไหมอยากรู้ราคาใช่ไหมไปถามที่ทอยโอลิมปัสเลยแล้วกันตัวต่อไปฮะนี่คือศัตรูตัวนี้ที่เป็นคนฆ่าคูริลินตัวเนี้ยที่มันฆ่าคูริลินนะครับชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนเด็กๆศัตรูตัวนี้จำไม่ได้แทมมารีนมันมีชื่ออะไรมั้งแทมมารีนอะไรอ่ะมันเป็นชื่อพวกเครื่องดนตรีมั้งไอพวกศัตรูของปิกโกโลนะฮะเป็นพวกเครื่องดนตรีนี่ฮะตัวนี้ครับสวยไหมให้ผมให้ดูนี่เลยนะ นี่ด้านหลังครับสวยมากนะฮะดูนี้ ยืนเองได้โดยที่ไม่ต้องใส่ฐานเลยนะแล้วไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้มันถูกใครฆ่าวะตอนเด็กๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วตัวนี้มังกรที่ถูกยาจิโรเบ้เอาไปย่างกินหรือเปล่าใช่เปล่ายาจิโรเบ้เป็นคนฆ่าป่ะตัวนี้นะฮะตัวนี้มังกรสวยตัวเนี้ยโคตรสวยเลยน่าเก็บอะ ตัวไม่เล็กนะฮะผมไม่เล็กนะครับตัวใหญ่นะครับนะฮะใครได้ไปคุ้มเลยนะครับตัวนี้งานแท้นะครับ HG Special อีกตัวหนึ่งตัวนี้ฮะตัวอ้วนๆเนี่ย นี่ฮะโอ้ ตัวละครพวกนี้น่าเก็บนะฮะนี่ยืนเองได้หมดเลยนะไม่ต้องใส่ฐานก็ได้นะก็มีน้ำแข็งมาให้นะแต่ไม่ต้องใช้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้คือเรียกไอ้ปากนกแก้วแล้วกันเพราะว่ามันอยู่กับจอมราชาปีศาจปิกโกโลตัวนี้นะฮะลูกสมุนข้างกายนะครับคือไม่ได้เก่งอะไรหรอกที่ปรึกษาแล้วกันน่าจะเป็นที่ปรึกษาคอยสั่งการแทนอะไรอย่างเงี้ยและตัวสุดท้ายครับจอมราชาปีศาจปิกโกโลที่ขอพรให้ตัวเองเป็นหนุ่มแล้วนะฮะนี่ โคตรเท่งานตัวขนาด HG เลยครับผม HG กระจับปองเลยนะครับ น่าเก็บแต่ตัวใหญ่ดูวัสดุดีมากยืนเองได้หมดเลยนะครับทำออกมาดีมากแล้วสุดท้ายครับหม้อข้าวสีชมพูน่ารักเชียวหม้อสีชมพูน่ารักเชียวเปิดได้ไหมอะ หม้อโอ๊ยหม้อเปิดได้ด้วยเปิดฝาได้ด้วยนะ เรียบร้อยฮะสำหรับตัวชุด HG Special นะฮะชุดนี้เป็นชุดที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ตามมานานมากแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่บอกคำเดียวว่าน่าเก็บสะสมนะฮะแนะนำสำหรับเพื่อนๆชาว Xseed เลยใครที่อยากเก็บโมเดลขนาดตัวเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักแล้วก็ครบชุดใน story ณตอนนั้นนะนี่เลยชุดนี้เลยนะคุณต้องมีของมันต้องมีนะผมบอกเลยถ้าใครทุนถึงนะบอกก่อนใครทุนถึงไปมีเลยไปจับไปจองกันได้เลยนะครับผมราคาก็ ได้เรื่องอยู่เหมือนกัน ก็พอสมควรนะตามราคาที่เขาทำออกมานะฮะใครที่สนใจอยากจะเก็บสะสม หรืออยากจะตามหาโมเดลก็อย่าลืมไปที่เพจ Toy Olympus นะครับก็ไปสอบถามได้นะฮะใครตามหาโมเดลตัวไหนอยู่ หรืออยากได้โมเดลตัวไหนชุดไหน หรือชุดนี้ก็มีขายนะครับผมก็ได้มาจากทางร้าน Toy Olympus เหมือนกันไปสอบถามแล้วบอกทางร้านว่ามาจาก DonnyXseed นะนี่ครับมีของแถมไหมครับผมมาจาก DonnyXseed ครับนี่นะฮะจะได้รู้ว่า DonnyXseed มีพลังขนาดไหนเราไปโชว์พลัง Xseed กันที่เพจ Toy Olympus ละกันเยี่ยมนะฮะน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บมากๆแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะครับแล้วก็ชอบในตอนเป็นเด็กๆนะเป็น story ที่ครบชุดเลยไม่ต้องไปตามหาที่ไหนเลยปุ๊บวางใส่ตู้โชว์ปั้งเลยนะครับครบเลยหายานพิกโลมาสักลำหนึ่งอ่ะนะเป็นงานเรซินนะไปตามหากันดูนะครับแล้วก็มาเก็บสะสมกันได้นะฮะไงวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ต้องฝากกดติดตามกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะถ้าไม่กดมันไม่เตือนนะผมบอกก่อนนะมันไม่เตือนจริงๆนะยุคนี้ยุคสมัยนี้คือคุณต้องถ้าคุณชอบช่องไหนคุณต้องไปกดกระดิ่งแล้วคุณต้องติดตามนะฮะแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆว่าจะมีโมเดลชุดพิเศษหรือว่าชุดไหนที่น่าสนใจมาให้ดูอีกนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันที่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. There's